สวัสดีน้องๆหนูๆนักตีป้อมทุกคนนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ rov
วันนี้นาก็จะมาเล่น mage ก่อกวนนะครับเป็น mage
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
นาตยานะครับเป็น mage ก่อกวนแท้งที่ดีที่สุดเลยนะครับ mage ตัวนี้นะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ถือว่า ไม่กล้าเข้านะครับ ขนาดแท้งยังไม่กล้าเข้านะครับ นับภาษาอะไรกับพวก carry นะครับ จั่วเดียวหายแน่นอนนะครับ มาดูนะครับ เราจะอัพเลเวลหนึ่งมาก่อนนะครับ นี่นะครับเลเวลหนึ่งจะเป็นเลเวลที่โจมตีแรงมากเลยนะครับ มา พอเราเคลียร์คลิปนี้ได้นะครับ เราก็จะไป สมทบนะครับ กับน้อง carry นะครับของเรานะครับ มาดูกันนะครับ เรารีบมาแล้วนะครับ จะมาทันไหมนะครับ อึ๊บโอ้โห เราดักไม่ทันนะครับ แวน เสร็จไปแล้วนะครับ ดู เราเอานกทันนะครับ พึ่งไม่โดนนะครับนี่ โนเมดเขาดักไว้นะครับ นี่นะครับ ดูแทงเราก็ยังออกไม่ได้นะครับ เพราะว่าเจอโลกินี่โลกินี่ขังใหญ่เลยนะครับ แต่ช่วงแรกๆก็ยังเข้าไปดันเขามาได้อยู่นะ มานะครับ ปึ้งดูครับ ปึ้งดูสิกล้าออกมาไหมล่ะ แครี่นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับเราไล่เคลียร์คลิปกันก่อนนะครับ มาดูนะครับ เจอใครก็ใส่หมดนะครับ ดูครับโอ้โหจั่วเดียว เกือบหมดหลอดนะครับ กับ support ของเขานะครับ ดู อาริฟนะครับอาริฟฟิตจุงเบยเลยมาดูโอ้โหดอกนี้เสียดายมากนะครับ มาโดน ดอกเลเวลหนึ่งนะครับ เรานกไปก่อนนะครับ ไปเพื่อนบอกถอยกันหมดแล้วนะครับเราจะอยู่ทำไมล่ะ เดี๋ยวเราไปเคลียร์คลิปเลนกลางก่อนนะครับ เพื่อนอย่าเพิ่งเข้านะเดี๋ยวเราเคลียร์คลิปก่อนนะครับ นี่เนาะ พึ่งจวบดูครับ เคลียร์เสร็จเราก็ไปเลยนะ เราแค่แวะมา ให้เขาตกใจก่อนนะ เมดเขาดักเรานะอืมาดูกันนะ มาสิดูว่าโอ้โห เราก็ได้ช่วยเพื่อนนะครับ assist ไปนะ ขอไปนะ นี่นะครับดู มาสิครับ มายันอลิสเลยนะครับ เจอนาตยาเข้าไปลองดูสินะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปกวนข้างล่างกันดีกว่านะครับ เอ้าโดนไหมไม่โดนโดนสุยๆนะครับ แบบไหนล่ะโดนสุยๆ นี่นะครับอือหือดูครับ เสียดายนะครับไม่โดนลูกสตันเรานะครับ มา ยังไง นี่นะครับ เราคอยเคลียร์คลิปไปก่อนดีกว่านะครับอย่าเพิ่งไปนะครับ ว่าเพื่อนเราวิ่งตัดไปแล้วนะครับ เคลียร์คลิปตรงนี้เลยนะครับปึ๊บ นี่นะครับ สงสัยเขาจะเอา ดากอนอยู่นะครับ ได้ไปแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
กลับบ้านก่อนเฮ้ย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
นี่นะ มานาเราเพิ่มมาแล้วนะ ดูตัวนี้ก่อน ปึ้งไม่โดนเสียดายแท้ เอาแล้วเขามาลุยเราแล้ว จับพี่ให้อยู่นะไอ้หนุ่มจับไม่อยู่เดี๋ยวพี่กลับมาใหม่นะครับ นี่ มาเจอกันสักหน่อย กวนเขาก่อนนะครับดันคลิปก่อนนะครับก่อนที่เขาจะเข้ามาป้อมเรานะครับปล่อยไว้ไม่ได้นะครับแครี่มันตีแรงนะครับ นี่ครับแครี่เรามาแล้วเราก็กลับบ้านไปก่อนนะครับเลือดเราไม่ค่อยมีนะครับ พร้อมกับของเราก็มาช่วยแล้วนะครับเจ้าลิงน้อยนะ ป่ะ เราก็ไปดูเรียนกันก่อนนะครับ ดูเรียนกลางของเราก่อนนะครับ เป็นไงล่ะ เพื่อนเราเอาไปกินแล้วนะครับ เฮ้ย มาสิครับมาสิครับอือหือเรียบร้อยนะครับนี่นี่ได้มาหนึ่งตัวนะครับ โดนไปแล้วมาหลอดเป็นไงนะบาดแรงเหรอ แรงแค่ไหนนะครับมาดูกันนะครับ แรงเท่ากับเราไหมนะครับมาดูกันนะครับมาเจอกันเรื่อยๆ จะมาหลอดนะครับ เราเจอกันเรื่อยๆนะครับอืม ออกมาสิอือหือไม่ออกมานะครับ พอดีลิงเรามาแล้วนะครับเราก็ สละให้ลิงดูก่อนนะครับเรามาช่วย ฝั่งแครี่กันก่อนนะครับทุกคน มาดูกันนะครับ อ่าเราก็ได้ป้อมมาแล้ว ช่วยทันไหม อุ้ยเจ็บนับนะ เจ็บนะอือหือกลับไปใหม่นะครับ เมื่อแทงเรากลับไปใหม่เราก็กลับไปสู้ใหม่โอ้ยไม่น่าดันมาเลยอือไม่เป็นไรเรายังได้อยู่ดีนะครับ ดันนิดเดียวนะครับ มาเราเคลียร์คลิปตรงนี้เลยนะ มาสิครับมาสิมาสิ เคลียร์คลิปก่อนนะครับอ้าวมาหลอดสงสัยจะแค้นเราหนักนะครับ ไม่ได้กินน้ำมาเหรอจัดไปเจอพลังคลื่นเต่าเราสักหน่อยนะครับตัวนี่แลกกันคนละหมัดพอดีนะครับ สวยงามนะครับงานนี้นะครับ ถึงแม้เราตายนะครับเราก็ยังได้คิวอยู่นะครับ เราคอยดูเลนให้เพื่อนนะครับ ตอนที่เล่น fighter เราก็ประมาณนี้นะครับเล่นแบบดูเลนก่อนนะครับยังไม่เข้าไปบวกง่ายๆนะทุกคน หากเราเข้าไปบวกเราก็คงจะได้ assist เยอะนะครับ เราขอเคลียร์ creep ให้เพื่อนก่อนนะครับมา นี่นะ เพื่อนดันกลางนะครับเราก็มาดูด้านข้างนะครับเพราะว่า creep เขาเริ่มมาแล้วนะทุกคนเนาะ ป้อมเราก็แตกไปแล้วนะครับเราก็จะเคลียร์ creep ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ ไล่ยาวเลยนะ หากเจอ carry เราจะบอกว่าหวานหมูนะหากเขาไม่ flicker นี้เรานะ ป่ะปล่อย creep เดินหน้าก่อนนะ creep ช้าว่ะวิ่งแซงไปเลยดีกว่านะปึ้งดันไว้นะ ตัน creep แล้วก็ปล่อยอันที่หนึ่งไปก่อนนะ นี่เราจะเอาป้อมนี้นะครับทุกคน อืมทำไมวิ่งง่ายจังเลยนะ มายืนรอหน้าป้อมเลยแล้วกันนะ มาเคลียร์ creep เพื่อที่จะเข้าไปเลยนะเอาป้อมแล้วดีกว่านะอุ้ย บัตเตอร์ไฟมาบัตเตอร์ไฟโอ้โห stun ไม่ถูกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาซี่เอาซี่โอ้โหเสร็จแน่ๆเรานี่โดน stun มันก็เสร็จสิครับโอ้โหบอกแล้วนะครับว่า เลเวลหนึ่งของเราแรงนะครับขนาดแทงยังเอาไม่อยู่นะครับขนาดแทงยังไม่อยากอยู่ให้ จั่วเลยนะครับ เลเวลหนึ่งเราแรกนะครับ นาตยาเป็นตัวที่น่ารำคาญมากเลยนะครับหาก นาเล่นแทงเมื่อไหร่เจอนาตยานะครับ ไม่อยากอยู่เจอเลยนะครับเพราะว่ามีลูก เลเวลสองนะครับคอย stun ไม่พอนะครับยังมีเลเวลหนึ่งที่คอย ทิ่มแทงเราอย่างแรงเลยนะครับ ของนาตยานี่นาก็เลยมา ฝึกเล่นดูนะครับ มาเอาของอะไรไหมเพื่อน เอาไหมล่ะเรา มาดูอืมลิงเอาแล้วนะครับจัดไปก่อนแล้วเคลียร์ creep ก่อน creep มาถึงป้อมแล้ว ตึมตึม ตึม ตึม อ่ะเคลียร์ creep แล้ว เคลียร์ creep แล้ว อ้าวไม่ได้เอาต่อเลย ไปไหนล่ะเพี้ยน เอาไหมอ้าวเขามานะมาตรงกลางนะ มาเราจะไปไหม มีใครมาไหมอือหือเทนฟันใครวะเนี่ยเอาเขามาแล้วเทน เจ็บนะดูสิครับหายมาอีกสิอยากเจ็บเจอบอเอาบอล่ะ เอาบอ จั่วนี่ครับอือหือเจ็บนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะโดนเข้าไปนี่ มาแม่มาแม่ หนีแล้วบางคนกลับบ้านเลยนะ เพราะว่าโดนเข้าไปเจ็บอยู่ดิเจ็บอยู่ดินะครับ มาเราคอยเคลียร์คลิปให้เพื่อนก่อนนะครับ นี่ มาเพื่อนมาเอา ดาร์กแล้วนะเราก็ช่วยหน่อยนะน่ะเห็นไหมปล่อยพลังคลื่นเต่าดูครับรถบื้อๆเลยนะครับ อย่างแรงนะทุกคน มาแล้วครับเอาสิครับ อือเสียดายแต่ว่า อีกนิดหนึ่งนะอือ หากมี fighter ตัวแรงๆสักตัวนะครับเมื่อกี้ก็น่าจะได้นะครับ เจ็บเด้อเจ็บเด้อ มา ไปแล้วเพื่อนเราออกหน้าแล้ว เมื่อฟาร์มเราออกหน้าเราก็สนับสนุนได้เต็มที่นะ เดี๋ยวไล่เลนก่อนนะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะครับดูเสื่องก่อนมาแล้วครับ เจอแล้วครับ เอาแม่เอาแม่มาแม่มาแม่มารถมาแม่มารถอือหือมารถเจ็บนะมารถบอก ไปดีกว่านะครับคลิปเรามีตัวเดียวนะ มา เดี๋ยวเรามา คอยสนับสนุนตรงเทนดีกว่านะครับ อืมตรงนี้เริ่มนะครับเริ่มว่างไม่มีใครอยู่เราแอบนะแอบ แอบแล้วครับทุกคนแอบแล้วครับทุกคนมาดูกันครับเขากำลังนัวเนียกันอยู่ตรงกลางนะ มาดูเราจะได้โอ้ยมาไวแท้วะอือหืออลิอลิฟิตจุงเบยอือถ้าโดนเข้าไปน่าจะเจ็บนะครับ วนเข้ามาอีกโอ้โหเราก็เจ็บเหมือนกันนะครับโดนของอลิสนะโอ้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อน กลัว carry นะครับกลัว carry เขามา ไล่ยิงไล่ต้อนเรานะครับเราเลือดไม่ค่อยดีนะครับกลับบ้านดีกว่านะครับ นี่ครับแล้วก็มาเจอกันใหม่นะครับในบทเรียนนะทุกคน ยิงเราก็จะเลเวลตันแล้วจะถึงเลเวลสิบห้าแล้วนะครับ เราเพิ่งจะเลเวลสิบเอ็ด สิบสองเองนะครับ มา ว่าจังใดหัวหน้านะครับ ดูนะครับการ ออกของของนาก็จะออกเป็น เวทก่อนเลยนะครับ เจ้าเพชรเวทเห็นไหม เขาเรียกเพชรไหมทุกคนที่เป็นก้อนม่วงๆนะ เอาแล้วเพื่อนอัดไปแล้วรอฉันหน่อยรอฉันหน่อยนะครับ อือไหวไหมนี่เดี๋ยวเรายืนกลางไว้ก่อนนะครับ เราอย่าออกไปนะครับเราคอยเคลียร์ คอยดันให้เพื่อนก่อนไปแล้วเป็นไงมาหลอด มาหลอดยังกลัวนะครับอือหือมาหลอดบอกไม่ยังจะตามกูมาอีกเลยไม่ตามได้ยังไงเจ้ามาหลอด รู้ว่าเองกลัวเรานะครับ รู้ว่ากลัวเราก็ยัดเลยนะครับ อืมนี่นะ ไม่ใช่แค่มาหลอดนะครับ ตอนนี้แม้แต่บัตเตอร์ไฟยังกลัวเราเลยเอาสินะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างอือหือแครี่เขามาแอบกินป้อมเรานะ ดูนะไปแล้วไปแล้วเทนไล่แล้วเทนไล่แล้วเรายังไปไม่ได้นะเราเคลียร์คลิปก่อนนะ เผลอๆนี่เราเอา dark ได้นะเดี๋ยวเคลียร์ตัวนี้ก่อนนะ อืมอืม อืม อืมอืม เอา dark ชุดนี้ก็น่าจะชนะนะเพราะว่า คลิปตรงกลางและคลิปด้านเราก็มาเยอะแล้วอ้าวเพื่อนยอมแพ้แล้วทุกคนโอ้โหเราชนะไปเลยครับทุกคน มาดูกันครับสกอร์ของนาค่าห้าตายหนึ่งช่วยสี่นะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ